สวัสดีค่ะ ป๊อปเปอร์นะคะ พิณญาดา จึงกาญจนาค่ะ เป็น member ของวงคาร่าแล้วก็ BNK48 ค่ะ ก็รับบทเป็นทอฝันค่ะ ทอฝันนะคะ ก็จะเป็นเขาเรียกว่าสาวไฟแรงค่ะ <laughs> แต่ว่าความไฟแรงของเขาก็อาจจะไปกดดันคนอื่นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องมาดูกันต่อไปว่า เขาจะแบบเติบโตไปในทิศทางไหน ก่อนอื่นเลยก็ ดีใจมากๆค่ะ เพราะว่า แบบการเล่นละครเวทีเป็นอะไรที่เป็นศาสตร์ที่ยาก แล้วก็สนุกมากๆเลยพอได้ลองมาเล่นจริงๆแล้ว แล้วก็ ทอฝันกับตัวเราเองก็ค่อนข้างที่จะไม่เหมือนกัน <laughs> ใช่ก็เลยรู้สึกว่าก็ดีเหมือนกันที่ได้ลองแบบว่า ลองแบบ เป็นแบบทอฝันดู แล้วก็จริงๆการเป็นลองเป็นทอฝันก็อาจจะช่วยเรา ในบางเรื่องได้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สนุกดีค่ะค่ะ ฝากละครเวทีเรื่อง Returning Feroci รีบกลับเถอะครับจารย์ The Musical ด้วยนะคะ สามารถมาเจอกันได้ในวันที่ 21-22 สิงหานี้นะคะ ที่โรงละครสยามพิฆเนศค่ะตอนนี้นะคะ สามารถจองบัตรได้แล้วนะคะ ที่ THAITICKETMAJOR ค่ะ มาเจอกันเยอะๆนะคะ